โอ้ยอยากโอ้ ไป
อืม
อร่อยเลยเนาะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับพี่น้องวันนี้พบกับบ่าวเดชพากินเที่ยวเลยครับวันนี้ได้โอ้
สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับ
เมนูเด็ดครับพี่น้อง
อาหารประจำซอง
ก้อยเนี่ย ขมๆมีใสมีเครื่องในเต็มพี่น้องไอ้มื้อนี้คุณ โอ้ตับตอนยังไงเลยครับพี่
เปิดเปิดกล้อง
โอ้พี่น้องพี่
เปิดกล้องเปิดกล้อง เหมือนเดิมครับ
ผักกับนี่บักแตงครับ ตัวผู้เนาะใบสุรสเนาะประมาณเนาะ โอ้มื้อนี้พริกหน่วยกระเทียม ครบพี่น้อง มาได้พี่น้องไหม กินอยู่ปลาขาวปลามันครับมื้อนี้ กำลังงามเลย เป็นอยากโซ่เขาเพิ่นเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ยคำแรกพี่น้อง
คำแรกก็คือเกาสด
โอ้ย โอ้ยอยากโอ้ ไป
อืม
เป็นไง แซ่บ
อืม ออกปาก <laughs>
นี่ครับเนื้อสดๆเลย อืม
โอ้ยบ่อยู่หลายมือครับ กลับมากับแสบคือเก่า
อืม
กลับมากับจัดเลยบ่าวเดชป่ะ อืม
อืม
เดี๋ยวก็น่า สมคำคืนหอดมันก็น่า
อร่อยเลยเนาะ
อืม
ผู้หนึ่งมักสดผู้หนึ่งมักคุย เป็นกันไหนเรา
ไปมันกันได้ เอาสอนใช่ไหมเปลือก โอ้พี่ พี่กี่พี่ อืม
ลาบสูตรอุบลมันนะต้มอำลำเลย
ผมตายเพราะเรื่อง
อืม นี่ครับโอ้ย อืมรับรับ
อืม
อืม อืม
อืม อืม ถือข้าวเหนียว
บรรยากาศดีครับพี่น้อง ฝนเสาร์เนาะประมาณเนาะ
เพิ่นน่าสิเบิดล่ะ
อืม
บาง เผ็ดอีหลีตัวนี้มันนี่เผ็ดอีหลี
อู้ใส่ก็มีตัวนี้
อืม ใส่อ่อน
อู้ใส่พี่น้องเลย
อืม อันนี้นะ รับหลายครับเราเนี่ย อืม
อู้เสียงเสียงนกเนียงประมาณ
นกเนาะเพิ่ม
นกเขาผมแม่นเนาะ
นกขาบ
อืมอืม อู้ลายพี่น้อง โอ้ยสดๆเลย
เนื้อมันก็สดครับ
อืม อืม
ตับอยู่บ่
อืม
มา มา
สุดเลย รับเลือดเต็มเลย
อืม
ตับใส่ตับใส่บานี่โอ้ยตอนไง ตอนนี้ทีเด็ดประมาณนี้ นี่ เฮ้ย อืมตาแสบครับ
อืม
เนี่ยพออีกแล้วโอ้ยคนมากินขึ้นมาพอตับเลยวะ
อืม อืม คือเก่า
อืม ครับ
กระเทียมทนคือเก่า
แซ่บแล้ว ขมเลย ผมอำล่ามเลยพี่น้องเลย มันใส่มันได้อันบางไม้มันได้อันบีแถมมาเลย
อ๋อเผ็ดเติม ดึกกระเทียมเข้าไปเผ็ดเติม เติมอีก
ยังมันนี่ อุ้ย
ยังก่อน
กิโลกิโลกับเบิดเด้
เนื้อเสียเนื้อเสีย
อืม
อืม บ่เผ็ดกับบ่แซ่บเข้าไป
แม่นขมอ่ำล่ำเลย
อืมเติมมาไปอีก ครับครับครับ อืม
แต่เนื้อคนนี้แล้วบานหักไป ติดด้วยเลยอุ้ย อือหือ
สูตรซอยครับบ่เป็นสูตรฝัก
อืม
ซอยบางๆนี่ไง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบครับ
อืม
อืม
ยำไม่แซ่บยำนั่นเนาะ
อีกสองอาทิตย์
จังหวะก็ว่าหนูบ่มัน ยังไม่เข้านี่หนูบ่
อืม
ถ้ากินหนูเลยพี่น้องเด้อ
สองอาทิตย์เกี่ยวเขา
อืม หนูนาเนาะ
น่าออมใช่ปะ
อืมอำหนู โอ้ย พี่ เนื้อมัน
หลาย
เสียบ่นี่
อืม
อย่ามาเลย
ลองเบิ่ง เสื้อไง <laughs> คนก็ห้องไงวะ
งำบ่ครับเด้อ โอ้ยนี่เป็นจังปะ พี่เป็นเนาะ
อืม มัน เริ่มสิบ่มีฝนเลยเนี่ย
อืม
บ่ได้ฝนน้ำแบบ โอ้ยคืออยู่บ่ขึ้นครับ อ้าว
มาตรฐานคือเก่าเขาว่า นักสู้ลูกอีสาน เอา จัด
ห้องก็ห้อง ใส่ละ
โอ้ยน้อย
โอ้ย กูปุ๊บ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 
แจ๋วครับ ลือ
ใส่มือได้บ้านเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม
อืม อืม พอเลย บึ้คือ
อ่าไอ้เบิด
อืม
เดี๋ยว เอาเอาคืออันนี้ก่อน
อืม
พัน
เฮ้ยเฮ้ย
พันพัน
มึงเอามึงสุดยอดแล้ว อืม
อืม
อืมแบบมันเพิ่
อืม อืม
โอ้ไม่พอดีไปน้องเลย กูจะพาไปมึง
โอ้เกียร์ขี้ดิน
พอดี เดี๋ยวเงี้ยตาพอดี ยอดเลยทานแบบนี้มดเกี่ยงอ่อยจ่อย
เบิดหอนหนักเอ้า
เอาน้ำ ครับพี่น้องคลิปนี้ครับก้อยลาบเนื้อเนาะลาบเนื้อขมๆสูตรอุบลนะครับขมอำลำพี่น้องเลยเสียบคักกับผัก เต็มอัญญะคือเก่า จังไดกับบ่าวเดชก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจตลอด
บ่าวเดชพากินเที่ยวนะพี่น้องนะ
ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เสียคลิปไปเรื่อยๆคือกัน
เนาะเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะบ่าวนะคลิปหน้านะครับพอกันครับบ่าวเดชพากินเที่ยวครับพี่น้องครับว่าจะกินหยังพี่น้องครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครับ
ับ